แล้วเหรอใช่เหรอ เออชนแล้วว่ะ
กูลงนะ
มาพี่ที่มาดูกลาง
กลางไฟหน่อยเพื่อนกลางไฟโดนเยอะ
เอออันนี้กลางไฟเนี่ยไฟ เออลั่นลั่นว่ะลั่นว่ะ
กีดคุยอะไรกีดคุยอะไร
ตีไม่ได้
อย่าเพิ่งลงนะ
ตัวไม่ล็อกไปเหี้ยนั่นอ่ะสวยชุบก่อนชุบก่อนไม่ต้องรีบ
เชียร์แปดเชียร์แปด
ชุบก่อนชุบก่อน
ไม่ดูเพื่อนหน่อยเพื่อนตายให้ไปเอาเพื่อนกันหน่อย
ยิงพับแตกพับแตก เออ
โดนออกทางทางฝั่ง
โดนนะโดนไหมนี่
ถือปืน
เลี้ยงไปเลี้ยงไปถือปืน อย่าเล่นลึก
หายดิ
โอ้ยเยี่ยมเคฟูว่ะ
พี่ฝั่งปั๊มฝั่งปั๊มพี่จะมันรถ
ปึ้ง โอ้ย
ไหวคุยอะไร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 เนี่ยกาไอ้ควายไอ้เจ้าไหวคุยอะไรไหวคุยอะไรเนี่ยกาไอ้ควายไหวคุยอะไร ไอ้สัตว์ไหวคุย
ไฟกลางมันเป็นรองว่ะที่เป็นเด็กอะ
ไปชุบมันหน่อยชุบมันหน่อยเพื่อนตายตรงกลางชุบมันหน่อย
เน็ตไหววะ
แดงเต็มเลยไฟกลางไอ้เหี้ยต้องให้ปืนแบกปืนต้องเลี้ยง
อ้ามเอาขึ้นมาสามแยกตรงปั๊ม
คุยแล้วมีไอ้เหี้ยอะไร
ในโรงพยาบาลมีมีมันตัวนึง
ไอ้เหี้ยแก๊งเกาะไอ้ควายฮัลโหล
แก๊งเกาะคืออะไรวะแก๊งเกาะ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีก
หมุนบึ้ม
แค่นี้ก่อนเลย
เราเยอะกว่าเราเยอะกว่า
สวย โอ้ยที่ตายตายสอง
ไม่เข้าใจพูดทำเหี้ยอะไรพูดอยู่นั่นไอ้สัตว์
ปืนให้อย่าเพิ่งลง
แล้วว่ะจับศพเปลี่ยนปืนแล้วว่ะตีใหญ่ยังไงตีใหญ่ลงไฟดิช็อตนี้
กลางไฟเพื่อนก่อนดิ
อ๋ออะ
ลงเยอะแล้ว
ไอ้ดึงศพออกมาหน่อยเขาได้ศพมา
ตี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 เอ้ยดูตีด้วย
ดึงศพมาดิดึงศพยังมา
ดูไฟกลางหน่อยครับโอ้ยโดนว่ะโดนว่ะ
ดึงศพมาเล่นฝั่งปั๊ม
เหมือนจะโดนว่ะเฮ้ยไฟกลางยังอยู่ยังอยู่ไฟกลางยังอยู่
ดึงศพมาเล่นฝั่งปั๊มนี่ดึงศพมาเล่นฝั่งปั๊มนี่
ลองไหวอยู่เขาถือศพยิงปืนกันแล้วไอ้โง่ เขาถือศพจับปืนแล้ว
โอเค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 
โอ้ยนี่ยังลั่นอยู่อันนี้ยังลั่นอยู่
กูกูไม่อยู่กูไม่อยู่
ใจไล่เพื่อนต่อวอลไม่ลดพี่
ลุงเล่นลุงเล่นเกมหน่อยเล่นลุงเล่นเอาหน่อย
ปังหน่อยปังหน่อยใครอยากปังดิปังดิ
เฮ้ยถือศพถือปืนถือศพถือปืนให้หมดเลย
ไอ้ปืนมาเพิ่มหน่อยได้ป่ะไอ้ตรงฝั่งสุสานอ่ะ
มาอยู่มาอยู่ลุงลุงผมอยู่ลุง
ใจหลังพี่ใจหลัง
เจอไรโค้ดลุงเล่นกูดิสัตว์แกนนำปืน
ฟังลุงหน่อยยิ้มพี่หน่อย
ลงยิมพีหน่อย
เออเจน้องเอ้ยสวยมันขี้กันเองสวย เออ
แล้วทำไมกูโดนยิงตลอดแล้ว บั๊กเหรอวะ
ปืนมันสู้ไม่ไหวมันเก่งแค่ไฟกลาง เอ็ม เค อะปืนมันโง่ แล้วมีลุงเล่นด้วยก็บอกเลยมึงซวย
ลงยิมพีหน่อย
ไหนแล้วลุงคงขออีกทีตีนเขาใช่ไหมลุง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
แน่นอนคือแน่นอน
เฮ้ยไอเมสซี่หน้ามึง
แท็กขึ้นมาแท็กขึ้นมา
หมุนดิอ่ะฮะก็ดีแต่เออดีแม่งไม่สวน
เลี้ยงไฟกลางให้เพื่อนดิ
ยิงดิ
ปืนระวังปืนนะปั๊มระวังเล่นไกลๆหน่อยมีดปากเอ็มพีให้ทำไมอ่ะปากดิ
เฮ้ยตีใหญ่กูมาว่ะเฮ้ยเยสเยส
ปั่นนาโนไปหน้าปั๊มปั่นนาโนไปหน้าปั๊มปั่นนาโนไปหน้าปั๊มไอสัตว์ไฟกลางปั่นนาโนไปหน้าปั๊มฟังกูออกมา
เรื่อยๆคนมึงขึ้นเรื่อยๆเพื่อนอยู่ไหนมึงบอก
เล่นทำไมมันชอบเล่นสนับวะมันเอ๋อแล้ววะ
พี่คันเดียว
ปั่นนาโนออกมาปั่นนาโนออกมาไปหน้าปั๊ม
ในไฟเยอะเพื่อนตายในไฟเยอะยิงหมด
หมดแล้วนาโนมันเริ่มหมดแล้ว
ล่วงนะ
เพื่อนอะไรเพื่อนอะไร
อะไรอ่ะไฟใหญ่เฟรมวิ่งห้าสิบ
ช่วยกลางไฟหน่อยนะอย่าให้เพื่อน
เฮ้ยอัพคอมบ้างก็ได้นะเฮ้ย
คนในวอล
เฮ้ยตีโอ้โหไฟใหญ่โอ้โหเฟรมห้าสิบหกสิบเล่นไม่ได้ไงนี่มึงเอ๋อป่ะนี่กูไม่แปลกลอกทำไมไม่จับไม้อ่ะจับแต่สนับเนี่ยไอ้เหี้ย
จะหมดแล้ว
คอมแม่งเอ๋อหนักกว่ากูอีก
เจ๊ยิงกดเจ๊เจ๊ยิง
มาหน้าปั๊มมาหน้าปั๊ม
เสียเสียชื่อไอ้แฮปบทไอ้เหี้ยคอมยังหม่ำ
ทิ้งหน้าโรงพยาบาลมาเล่นหน้าปั๊มทิ้งหน้าโรงพยาบาลมาเล่นหน้าปั๊ม
อะไรสมมติเยอะสมมติกลับมากลับมาหน้ากลับมาหน้าปั๊มมึงฟังพี่ภูเขามึงกลับมาหน้าปั๊มไหวมึงกลับมา
เฟรมห้าสิบหกสิบจับไม้มันคงจะขี้หัวให้มึงหรอกเฮ้ยเดอะบอสกับเดอะบอสว่ะเดอะบอสแท็กกับเดอะบอสตีว่ะ
ฝั่งทะเลนะ
ตัวไม่ล็อกเออร้องอะไรอ่ะเออร้องอะไรมึงอ่ะ
ตรงริมเลยอ่ะ
ร้องอะไรมึงอ่ะ
ในไฟเองนวดในไฟนวดในไฟ
ในไฟใครได้สมแล้วเปลี่ยนปืนดิ
ไฟอีกนวดในไฟอีกน้องต้องนวดต้องนวดอีกนวดอีกนวดอีก
ทำไมคอมไม่ตีมันกากอย่างวะเฟรมห้าสิบหกสิบมันเล่นไม่ได้ไงอ่ะมันเพิ่งไปอัพคอมมาใหม่ด้วยไม่ใช่หรอ
พยายามยื้อยื้อยื้อดึงดึงให้ขึ้นดึงให้ขึ้น
มึงมาเล่นด้วยกันดิมึงมาเล่นด้วยกัน
วางอีพีหน่อยวางอีพีหน่อยวางอีพีเยอะวางอีพีเยอะ
ไอ้บ้านเราอ่ะฝั่งในเมืองมาเอาศพเพื่อน
มาชุบฝั่งในเมืองหน่อยมาชุบฝั่งในเมือง
ไปฝั่งฝั่งเมืองปืนมาหมดเลย
เริ่มเริ่มโดนว่ะแพ้ปืนว่ะ
ชุบหน่อยโอ๊ตไอ้
ขึ้นรถได้ฟังปืนต้องหาขึ้นรถ
ไปชุบเพื่อนหน่อยฝั่งในเมือง
ขึ้นรถเว้ย
โดนดิโดนดิโดนยิงพัง
บอกไปดีกระสุนแป๊บนึงนะกระสุนหมด
โอ้ยมีดมาแล้วว่ะมีดมาแล้วว่ะ
ไม่ได้ลุกเลยโดนโดนปืนมันยิงแบบไม่ได้เล่น
ตีชุบเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งตี
งอมแล้วเสียงเริ่มงอมแล้วเออแพ้ไฟนี้ขออนุญาตหนีนะคุณดูทรง
หาเพื่อนหาเพื่อนอีกหาอีกหาอีกหาอีกอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งรีบเล่นถือมีดหาเพื่อนหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนถือปืนช่วยกันถือปืน
โดน งอมอีกคุณดูทรงละ
ช่วยกันถือปืนหาเพื่อน
มาหลังมา
นอนพรุ่งนี้หยุดมีบิด
เพื่อนหน่อย
เป้งงอมอีกเอองอมอีกบอกให้ไม่เอาอะไรยิ้มจากโอเคไม่มาเอาไงเออทะลึ่งไงเจอตอดิมึง
ออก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 ได้ปะ
ออกแล้วอะสั่งออกแล้วอะไม่ไหวแล้วอะ
มันจะหนีจับปืนหน่อย
กูยิงนวดสุดๆแล้วว่ะ
เจอดิเจอหลังโคโนโมะดิจำได้เปล่าทำอะไรไว้สมัยดีนี่เจอหลังโคโนโมะหน่อย ลำไหมดูดิลำแชทลำปะวะ
อะไร
ปืนหายหมดยิงฟรีจัดแยกกันก็งี้ ปืนมันฟรีจริงเล่นแยก
คนเราแม่งไปนอนหมดแล้วไอ้เหี้ยนึกว่ามันไม่เล่นไอ้สัตว์เสียงเซ็งเลยไอ้เหี้ย
คำพูดมีเขาอ้างมา
ตบเหลือเพื่อน
เราโดนปืนจริง โดนแล้วปืนมันฟรีนะ ไรโค้ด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 สามข้อ ก็รู้นี่เออก็รู้นี่ไม่แก้มาโง่เนาะ เออก็รู้นี่สารรูปเนาะ
เหลือปะ
ใครไม่ใครไม่มีห่อบอกพี่พี่มีห่อ
ตีเก่งไปก็เท่านั้นนะโดนปืนอยู่ดีอ่ะ
กระจอกไอ้น้อง
พี่บาบี้อยู่ไหน
ตอนรอน้อยหวานเจี๊ยบดิเอาซวยนะมึง เท่าไหร่อ่ะโอ้ย มีบ้านแล้วด้วยเออลืมอ่ะ
ที่มันกว้างปืนมันเลยเล่นง่ายจริงครับจริงจริงน้องจริงบวกหนึ่ง
มึงก็ไปเล่นในในหาเล่นตามแบบตามรูอ่ะ ตามห้องแลบอะไรเงี้ยเออ หรือไม่ก็ไปแคมป์ในบ้านก็ได้นะอยู่ในบ้านอะ เล่นเหมือนพวกอีแอบอะ โดนว่ะเฮียงอมอะ